มาค่ะ ผัดกะเพรากันวันนี้ เตรียมเครื่องไว้แล้วนะคะ กระทะร้อนก็ใส่ไปเลยจ้า มันต้องฉุนนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะจ้า อ้วนแล้ว <laughs> พอได้ที่แล้วเราก็ใส่เลยนะจ๊ะ พระเอกของเรา ผัดให้ได้ที่จ้า สูตรเด็ดจ้า รอให้เขาเดือดแป๊บนึงนะคะ น้ำมันหอยจ้า ผงนัวจ้า ซอสปรุงรส มีกลิ่นหอมมากนะคะ เราก็จะใส่กระชายสับจ้า พระเอกของเราเราย่างเสร็จแล้วนะคะ คือว่าสุกแล้ว ผัดกะเพราก็ต้องขาดไม่ได้ใช่ไหมคะ ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรา รอให้ยุบแป๊บหนึ่ง แล้วก็ชิมได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ทานด้วยกันนะคะทุกคน ใบมะกรูดนิดหน่อยค่ะ พอหอม เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ